ค่ะต่อไปนะคะเราจะนะคะเอากล้วยนะคะไปป้อนนะคะช้างนะคะอ่า น้องทรัพย์มงคลนะคะของคุณแม่กรนะคะสองตะกร้าแล้วนะคะสี่ค่ะ สี่ ห้าหกนะคะ เจ็ดแปดค่ะ เก้าสิบนะคะเก้าสิบ นะคะ สิบแล้ว แม่กรแถมให้อีกสองหวีนะคะคุณแม่กรค่ะหวีใหญ่ๆเลยนะคะหวีใหญ่ๆเลยนะคะ ค่ะสิบสองตะกร้านะคะเดี๋ยวเราจะพาไปป้อนนะคะน้องทรัพย์มงคลนะคะอยู่ที่นะคะอ่าสวนช้าง เอเวนเจอร์นะคะเดี๋ยวตามไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ไป ตามไปตามไปนะคะตามไปนะคะไปป้อนผลไม้นะคะ น้องทรัพย์มงคลกันนะคะ ตามมาเร็วมาเร็ว ตามนะคะตาม ใส่นะคะ จะดำตามไปทุกที่ค่ะคุณแม่ค่ะตามไปทุกที่ ค่ะไปหลังสวนค่ะ ไปป้อนนะคะทรัพย์มงคลนะคะ จากสมาเลี้ยงช้างนะคะตามนะคะทุกที่นะคะ ไปนะคะตามนะคะตามมานะคะดูจะดำจะมาเลี้ยงช้างนะคะนางน่ารักนะคะ ตามตลอด ตาม จะดำ นะคะตามนะคะตาม ดูกันนะคะคุณแม่ค่ะ นะคะน้องพันละลายนะคะน้องพันละลาย พันละลาย ตามนะคะตาม ตามไปนะคะตามไปนะคะ ดำพี่ดำจะวิ่งชนไก่ ชนไก่ทำไม ถึงแล้วนะคะใกล้ถึงแล้วนะคะ สวนของคุณยาย ไปแล้วนะคะ จะดำจะดำนะคะตามนะคะตาม ถึงแล้วถึงแล้ว อ๋อน้องทรัพย์มงคลอยู่นี่นี่เอง ถึงแล้วนะคะถึงแล้วนะคะจะดำ ตามนะคะตามมาถึงนี่เลยนะคะ ตามมาถึงแล้วนะคะคุณแม่ ยังไงเดี๋ยวนะคะ เรามาดูว่า ไปป้อนผลไม้กันนะคะ
ครับ
มาถึงแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะเดี๋ยวเอาผลไม้นะคะเอากล้วยนะคะกล้วยให้นะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะพ่อควานนะคะสองท่านมาช่วยกัน <laughs> นะคะ พ่อควานก็นะคะเอาไปให้ได้เลยจ้า เมื่อกี้ก็นะคะเดี๋ยวเอาต้นสับปะรดนะคะแล้วก็นะคะ แล้วก็ต้นสับปะรดแล้วก็ต้นหญ้านะคะคุณตาบอกว่าให้เอา <laughs> คุณตาเขาทำทำอันนี้ไว้ให้นะคะก็นะคะเดี๋ยวทำใหม่นะคะทำใหม่ ขอบคุณคุณแม่กรมากๆเลยนะคะตอนนี้นะคะเราก็นะคะป้อนผลไม้นะคะ ป้อนกล้วยนะคะขอบคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่คะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะขอบุญบารมีนะคะเจ้าแม่เขาชีจันทร์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะจงคุ้มครองนะคะคุณแม่นะคะแล้วก็ครอบครัวของท่านนะคะให้ท่านประกอบกิจการสิ่งใดขอให้ท่านร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ จะดำก็ตามนะคะตาม ค่ะก็นะคะเป็นนะคะ พ่อควานนะคะก็ พ่อควานก็นะคะ ไม่เคยได้เข้านะคะก็จะอยู่ห่างๆนะคะคุณแม่ค่ะแต่ก็นะคะพยายามให้เขาได้ทานนะคะอีกสักหน่อยเดี๋ยวเอาต้นสับปะรดนะคะสับปะรดให้เขาได้ทานนะคะแล้วก็ นะคะต้นสับปะรดนะคะแล้วก็หญ้านะคะให้เขาทานนะคะ ตอนนี้นะคะก็นะคะได้ทานนะคะกล้วยของคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะแทนนะคะคุณยายเฮียบตา ตาอวยด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะส่งคลิปนะคะไปให้นะคะคุณยายได้ดูนะคะกับคุณตานะคะท่านก็กลับบ้านนะคะไปฉีดวัคซีนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะที่เมตตานะคะป้อนนะคะกล้วยนะคะ นะคะช้างนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะตอนนี้เราก็นะคะป้อนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ทานนะคะผลไม้ของคุณแม่อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวพ่อควานก็จะเอานะคะต้นสับปะรดนะคะแล้วก็ต้นหญ้านะคะ ให้เขาได้ทานด้วยนะคะ พ่อควานก็ได้ให้ช้างได้ดื่มน้ำไปแล้วนะคะดื่มน้ำไปแล้วนะคะมาไม่ทันตอนที่นะคะให้ช้างดื่มน้ำนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นะคะจะมาป้อนให้อีกนะคะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะที่เมตตานะคะชาวช้างนะคะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะแทนคุณตาคุณยายด้วยนะคะจะดำวิ่งนะคะวิ่งตามมา แม่ควานก็นะคะ เดี๋ยวไปโยนต้นสับปะรดนะคะแล้วก็เอานะคะต้นหญ้านะคะให้นะคะช้างนะคะน้องทรัพย์มงคลได้ทานอีกแล้วนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวแม่ควานนะคะจะให้พ่อควานเอา น้ำมาให้ดื่มอีกนะคะตอนเย็นๆมาอีกนะคะ เดี๋ยวจะเอาหญ้านะคะเอาต้นหญ้านะคะแล้วก็นะคะเนี่ยค่ะ คุณตากับคุณยายเขาเตรียมไว้แล้วนะคะต้นหญ้านะคะแล้วก็ต้นสับปะรดนะคะอยู่ใกล้ๆนี่นะคะ ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะตอนนี้นะคะ ช้างนะคะก็ได้ทานกล้วยนะคะของคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ควานมาก็นะคะองครักษ์จะเยอะหน่อยเนี่ย องครักษ์นะเจ้าดำนะคะ ตามนะคะ ตามทุกที่นะคะ ที่แม่ควานนะคะ ไปที่ไหนที่ไหนนะคะ เจ้าดำก็จะตามนะคะ จ้ะขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่ท่านเมตตานะคะครอบครัวนะคะ ช่องช้างน้องปุ๋ยนะคะ รวมถึงนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลนะคะ ช้างนะคะ ของคุณตาคุณยายด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก็นะคะพ่อควานจะได้โยนหญ้านะคะ ให้เขาได้ทานกล้วยให้อิ่มก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้หมดก่อนนะคะ จะได้โยนต้นสับปะรดนะคะ ต้นหญ้าให้นะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ควานก็นะคะ ได้ป้อนนะคะ กล้วยให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่คะเดี๋ยวแม่ควานนะคะขออนุญาตไปเอานะคะ ต้นหญ้านะคะ จากรถนะคะ แล้วก็ต้นสับปะรดมาโยนนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะลงคลิปมาให้ดูใหม่นะคะ คุณแม่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ